สวัสดีค่ะ พิชิตชัยประทุมมิ่งค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนาพัฒนาชุมชนค่ะ อยู่ที่อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านโนนหนองผือ ตำบลคำไผ่ อำเภอไทยเจริญของเฮาค่ะ ตอนนี้นะคะเฮาก็อยู่ที่แปลงโคกหนองนานะคะเฮาก็สิไปเบิ่งว่าครัวเรือนต้นแบบที่ร่วมเข้าร่วมโครงการของเฮาเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่นำมาเลยค่ะ
ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุลพอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมี
ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็ได้ยืนอยู่ข้างๆครัวเรือนต้นแบบแล้วนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมาดูแท้เนาะให้หยังเนาะ
ดูอยู่ค่ะ ค่ะ ดิฉันนางทองพูนศรีวาโสภาเป็นครัวเรือนต้นแบบ ที่เขาร่วมโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ในพื้นที่1 ไร่ตามแบบมาตรฐานสัดส่วน1 ต่อ 1ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ทองพูนมีความรู้สึกจั่งใดนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการค่ะ
มีความรู้สึกดีใจ
รู้สึกดีใจเนาะที่เราไปอบรมมานะคะ อบรมอยู่ศูนย์นะคะเราได้นำมาต่อยอดเอาความรู้ต่างๆ มาใช้ในแปลงเราเนาะค่ะแม่นบ่
แม่นค่ะ
ทั้งห่มฟางพร้อมแม่นบ่ห่มฟางแล้วก็เลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลาในโคกหนองนาเราเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่นก็มีข้าวโพด มีบักถั่ว มีบักแตง เลี้ยงปลา เลี้ยงหอยเลี้ยงกบ
เลี้ยง โอ้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
หลายอย่างค่ะที่ได้ปลูกไปแล้ว
อ๋อ เนาะค่ะเนาะอยากให้คุณแม่พาย่างเบิ่งบรรยากาศ หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่คุณแม่ได้ทำเนาะมีการห่มฟางพร้อมปลูกนั่นปลูกนี่ให้คุณแม่พานำย่างเลยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญย่างค่ะ
และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย
อันนี้ปลาอิหยังแม่เนี่ยน่ะ
สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
ปลาดกบนะแม่
โคกหนอง
เข้ามางามกระดอกกระเดียแท้
เพื่อชีวิต
งามอยู
อันนี้ปุ๋ยนี่ก็ใส่ปุ๋ยที่เฮาไปอบรมมาเนาะแม่เนาะ แม่นบ่ โอ้ ปุ๋ยหมักก็อบรมมา ก็ความรู้มาต่อยอด เพิ่นได้สอนเนาะ เนาะค่ะเนาะ กบแม่แม่เนาะ
เขาก็เลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ
ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเบิ่งนะคะ การเลี้ยงสัตว์ แล้วก็การปลูกพืช แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ในแปลงของโคกหนองนาเฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อยากให้คุณแม่บอกความรู้สึกจักหน่อยแหน่ค่ะ
ค่ะ สำหรับกิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำมาจากโคกหนองนา แม่ก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาพัฒนาชุมชน ก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไทยเจริญของเฮา ที่ได้นำโครงการดีๆ มามอบให้ แม่ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล